สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมา unboxing นะครับ สิ่งนี้นะครับผม Xbox Wireless Controller นะครับสี Carbon Black โดยตัวกล่องนี้จะเป็นตัวที่เป็น เวอร์ชัน Controller บวก USB Type C นะครับ ครับผมก็สำหรับหน้าปกกล่องก็จะเป็น รูปตามนี้นะครับผม ด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะบอกว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมี wireless controller แล้วก็ USB Type C นะครับ ด้านหลังก็ ตัวนี้ก็จะ ชี้เห็นถึง รายละเอียดต่างๆของตัว controller นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวไอ้ Hybrid D-pad นะครับ ที่แบบเป็นของใหม่นะครับ มีตัว Share Button ที่เพิ่มเข้ามาในตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆนะครับผม ด้านข้างนะครับ โอเค มาดูด้านในกล่องนะครับ ด้านในกล่องก็ประกอบด้วยก็คือ controller นะครับ นี่ ตัวนี้เป็นสี Carbon Black อย่างที่ได้ บอกไว้ตอนต้นคลิปนะครับ ด้านใน ก็จะเป็นสาย USB Type C นะครับ ด้านในก็จะเป็นพวกคู่มือต่างๆนะครับ ก็ วิธีการติดตั้งนะครับ การันตีไกด์นะครับ โอเค แล้วก็จะมีตัวโค้ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Xbox Game Pass นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โค้ดสำหรับเล่นฟรี 14 วันนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ Wireless Adapter for Windows 10 นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้แกะเดี๋ยว นะครับ แกะออกมาก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นะครับตัว receiver ตัวนี้ก็จะเป็นสายอะแดปเตอร์นะครับสำหรับ พ่วงออกมาจากช่องเสียบ USB ของตัว อุปกรณ์นะครับ นี่ก็จะมี นี่เป็นคู่มือ อันนี้วิธีการติดตั้งนะครับ โอ้ก็มีก็เชื่อมต่อ ยังไงบ้างนะครับ โอเค ตัวกล่องของตัว Xbox Wireless Controller นะครับ ก็ ตอนนี้ในเว็บไซต์เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสีต่างๆนะครับ ก็จะมีแบบ สีแดง สีขาว สีน้ำเงิน สีเหลืองนะครับ แล้วก็มีสีคาโม ที่เป็นสีแดงนะครับ ตัวกล่องตัวเนี้ย จะเป็นตัวที่ แยกออกมาจากตัวสีปกตินะครับ ก็คือมันจะมี 3 แบบ ก็จะมี ตัวนี้ที่เป็น Xbox Wireless Controller บวก USB Type C นะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เป็น Wireless Controller กับตัว Wireless Adapter for Windows 10 ก็คือแถมตัวนี้มาแทนนะครับ ซึ่งในกล่องก็จะมีตัวนี้แล้วก็สายให้พร้อมกับฐานนะครับ แล้วก็เป็นตัวปกติก็คือจะเป็นตัว Xbox Wireless Controller เฉยๆที่หน้าปกกล่องจะเขียนว่า Carbon Black นะครับ ตัวนั้นก็จะแถมถ่านมาคู่หนึ่ง แต่จะไม่มีสายให้ นะครับ